โรคกลัวโรงเรียนคือ โรคที่มักพบในเด็กที่เพิ่งเข้าเรียนในระยะ 1-2 ปีแรกพบในผู้หญิงกับผู้ชายพอๆกัน เด็กบางคนอาจมีความรู้สึกกลัวโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียน อาจอ้างเหตุผลว่ากลัวครูกลัวเพื่อน หรือมีอาการไม่สบายเมื่อถูกบังคับให้ไปเรียนหนังสือ ก็จะเกิดความกังวลและมีอาการทางกาย แต่ถ้าได้อยู่บ้านก็จะหายเป็นปกติ สาเหตุโรคกลัวโรงเรียน เกิดจากเด็กมีปัญหาการเลี้ยงดูภายในครอบครัว เช่นพ่อแม่ตามใจให้การปกป้องมากไปจนเด็กช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เด็กจึงความรู้สึกอยากอยู่บ้านมากกว่าไปโรงเรียน จึงมีความกลัวโรงเรียนโดยอ้างเหตุผลเกี่ยวกับความไม่ดีต่างๆของโรงเรียน อาการโรคกลัวโรงเรียน เด็กจะมีอาการอาเจียนหรือบ่นว่าปวดท้องในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน ถ้าเป็นวันหยุดหรือได้หยุดเรียนอาการจะน้อยลงหรือหายไป การรักษาโรคกลัวโรงเรียน ถ้ามีประวัติอาการชัดเจนเช่น เด็กมีอาการเฉพาะตอนเช้าของวันที่เรียนหนังสือ และทุเลาในวันหยุดก็ควรอธิบายให้พ่อแม่เด็กเข้าใจถึงสาเหตุของโรค ควรแนะนำให้เด็กไปเรียนตามปกติทุกวัน ทั้งพ่อแม่และครูควรร่วมมือกันค้นหาและแก้ไขสาเหตุ